สำหรับเรานะคะที่เราเข้า BeYouLIFE มาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยเพราะเรามีความเชื่อว่าความพยายามจะสามารถทำให้เราทำมันได้ค่ะถึงแม้มันจะไม่ได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกแต่มันก็เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าเราอะได้ทำมันแล้วเออเราเข้ามาในนี้เรามีความเชื่อนี้มาตลอดเราเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่แบบกังวลว่าเราจะทำอะไรออกมาได้ไม่ดีพอแล้วก็ทำอะไรออกมาไม่ perfect ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอย่างเช่นเทอมนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับว่าเทอมนี้นะคะเรามีอุปสรรคในการทำงานในเรื่องของระยะเวลาในการทำงานค่ะเพราะว่าวิชาเรียนก็ชนแล้วก็งาน BeYouLIFE ก็ต้องเร่งเร่งทำแล้วเหมือนกับว่าเวลางานที่เราทำมันก็ต้องน้อยลงอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเหมือนแบบ run งานให้งานอะมันสามารถแบบเดินให้ได้ต่อไปอะแต่มันไม่ได้เป็นในแบบที่เราคาดหวังไงซึ่งเราก็วิตกกังวลตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องจัดการกับตัวเอง BeYouLIfe ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องจัดการกับตัวเองจัดการกับความรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะเราสามารถทำมันได้ดีแล้วนะเพียงแค่เราอ่ะอย่าคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นให้เราอ่ะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราอ่ะทำมันได้ดีตั้งแต่แรกแล้วเพราะเราทำมันมานานแล้วเออนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้จาก BeYouLIFE
เริ่มแรกเลยที่อาร์มเข้ามาทำเพจคือ เราตั้งใจเข้ามาเป็นตากล้องครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ทำไปเขียนบ้างไปถอดบทสัมภาษณ์บ้างสัมภาษณ์เองก็หลายหลายหลายคนมากอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ถ่ายสักที เพราะว่าเหมือนกับมีคนในกลุ่มที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผ่านมาหลายเทอมเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปสักที เพราะมันกับเราตีกรอบตัวเองว่า เราทำไม่ได้หรอก เราถ่ายไม่ดีเท่ากับเขาหรอกอะไรเงี้ย ทั้งที่ความจริงแล้วเพื่อนก็พยายาม cheer up เราตลอดนะว่าเฮ้ยลองถ่ายเถอะสักที จนมันแบบปีสุดท้ายแล้วอะ เรารู้สึกว่าเราต้องทำแล้วอะถ้าเราไม่ถ่ายตอนนี้แล้ว เราจะกล้าถ่ายตอน ไหนวะ เราก็ตัดสินใจถ่ายครับ แล้วพอรูปมันออกมางานมันออกมาอะไรเงี้ย แล้วมีคนมาบอกเราว่า เฮ้ย รูปที่มึงถ่ายคือ เวลาที่เห็นแล้วคือ รู้สึกได้เลยว่าอันนี้คือรูปของเรา คือคนดูเขาดูออกว่า อันนี้คือสิ่งที่เราถ่ายนะ อันนี้คือ character คือ signature ของเราที่มันเป็นเราอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งที่เราต้องการตลอดก็คือการเป็นตัวเองแล้วมีคนเห็น ซึ่ง Be You LIFE มันก็ให้สิ่งนี้กับเราคือ การที่เราได้ตีกรอบก้าวผ่านมันออกมาแล้วเป็นตัวเองแบบที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ ใช่ครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้ฟิล์มอยู่กับ BeYouLIFE มาได้ถึงสองปี ก็เป็นเพราะว่าที่ BeYouLIFE เป็นที่ที่ฟิล์มอยู่แล้วฟิล์มมีความสุขค่ะ มีความสุขของฟิล์มคือฟิล์มมีความสุขในทุกเรื่อง เรื่องแรกเลยคือ คือการที่ฟิล์มได้ทำงานร่วมกับเพื่อนของตัวเอง ก็คือต้องบอกเลยว่าอยู่กับ BeYouLIFE มาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วคนที่ชวนเข้ามาก็เป็นเพื่อนหมดเลยซึ่งปีสามแล้วมันค่อนข้างหนัก แต่เราก็ยังเข้ามามันเป็นเพราะฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มมีเพื่อน แล้วเพื่อนก็เป็นเหมือนความสุขของฟิล์มที่ทำให้ฟิล์มเข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้ ทุกครั้งที่ฟิล์มทำงานของ BeYouLIFE ไม่ว่าจะเป็นด้านการเขียน หรือว่าการสัมภาษณ์ การแกะบทสัมภาษณ์ต่างๆ ฟิล์มไม่เคยต้องทำคนเดียวเลย เพราะว่าทุกคนพร้อม support ทุกคนพร้อมช่วยในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร เรามีคนที่พร้อม support เราเสมอ ไม่ว่าเราทำงานแล้วมันจะหนักจะเหนื่อยจะทุกข์แต่เพื่อนก็ยังคงเป็นความสุขของเรา ที่ทำให้เรายังอยากที่จะอยู่ใน BeYouLIFE ต่อไป
สำหรับหนูนะคะก็คือเรากลัวที่จะทำไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องของการเขียนอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความไม่ถนัดของเรา เรากลัวว่าเราจะเขียนเราจะเรียบเรียงเราจะขึ้นยังไงเราจะจบยังไงเราไม่รู้วิธีทริคของการเขียนอะไรอย่างนี้เลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราต้องแบบให้อาจารย์ดูเราต้องเอาไปลงเพจอะไรอย่างเงี้ยมันคือความกดดันของเราด้วยแล้วอีกอย่างมันคือเราไม่มีความถนัดในด้านนี้เลยตั้งแต่ตั้งแต่มันคือเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันคือความแบบกลัวของเราจริงๆแล้วพอเราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็มีพรแสวงนิดนึงในการแบบเฮ้ยดูวิธีการเขียนปรึกษาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราพอทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราก็เขียนได้เราอย่างเงี้ย
สิ่งที่ได้จาก BeYouLIFE นะคะก็คือความกล้าค่ะ กล้าที่จะลองและลงมือทำมันจริงๆ ตลอดระยะเวลาที่เราได้อยู่ใน BeYouLIFE เนี่ย เราได้ลองและลงมือทำในหลายอย่างค่ะ ทั้งการเขียนบทความ การคิดคำถ ทำสัมภาษณ์ การถ่ายภาพ แล้วก็การทำกราฟิกค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางอย่างเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำมันได้จริงๆ หรือว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยกล้าที่จะลงมือทำมันเลย แต่ว่าเป็นเพราะ BeYouLIFE เนี่ยทำให้เราได้มีโอกาสได้ลองและลงมือทำทำให้เรารู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่มีความสามารถเหมือนกันค่ะ
ปิดกล้องปิดกล้อง
คนทำและตัดต่อนะคะถามว่าใครทำ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็
คลิปวิดีโอปิดของ BeYouLIFE แล้วค่ะ
นี่
เจ้าอาร์มเจ้าจ๋อ
แม่เดี๋ยวเราจะพาไป รู้จักนี่ เซฮายกล้องหน่อยเบื้องหลัง ก็รอติดตาม